สวัสดีค่ะนักเรียน พบกันในรายวิชาการออกแบบเทคโนโลยีและวิทยาการคำนวณ สำหรับคลิปนี้เราจะเริ่มหน่วยที่หนึ่งเรื่องเทคโนโลยีกับการดำเนินชีวิตของมนุษย์ โดยมีหัวข้อย่อยก็คือการเปลี่ยนแปลงและผลกระทบของเทคโนโลยีนะคะ การเปลี่ยนแปลงจะเริ่มตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน พัฒนาไปจนถึงอนาคต และนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วย เพื่อให้คนสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น เรามาลองสังเกตจากสิ่งใกล้ตัว จากรูปคือพื้นบ้านที่มีฝุ่นเลอะเทอะ ถ้าเราอยากทำความสะอาด เราก็จะใช้ไม้กวาดเพื่อกวาดขยะหรือสิ่งต่างๆ รวมถึงการใช้ไม้ถูพื้นเพื่อให้สะอาดมากยิ่งขึ้น แต่ในปัจจุบันเรามีเครื่องมือที่สามารถทุ่นแรงของเราก็คือ เครื่องดูดฝุ่นใช่ไหมคะ เช่น เวลาที่เราจะ ปัดกวาดเช็ดถูเราก็จะใช้เครื่องดูดฝุ่นนะคะ หรือว่าจะเป็น ไม้ถูพื้นนะคะ เดี๋ยวนี้ไม้ถูพื้นเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องใช้แรงคนในการที่จะซักบิดแล้วนะคะ ก็จะมีไม้ถูพื้นที่เราสามารถนำไปซักโดยเครื่องอัตโนมัติเนี่ยเอามา ใช้แบบรีดน้ำนะคะ แล้วก็มาถูพื้นได้เลยนะคะ ทุ่นแรงแล้วก็ประหยัดเวลาในการทำงานมากยิ่งขึ้นนะคะ รวมไปถึงในปัจจุบันบางบ้านนะคะ เราก็จะเห็นว่ามีเครื่องดูดฝุ่นอัตโนมัติ มันเนี่ยจะสามารถเดินไปตามพื้นที่ต่างๆนะคะ ถ้าชนกับวัสดุหรือว่าชนกับกำแพง มันก็จะหมุนหาทิศทางใหม่ได้โดยอัตโนมัติ รวมถึงถ้าสมมติว่ามันเป็นเครื่องที่มีราคาสูงขึ้นเนี่ย มันก็จะสามารถตรวจจับได้ว่ามันเคยเดินมาส่วนนี้แล้วหรือเปล่านะคะ ถ้ามันเคยเดินมาส่วนนี้มันก็จะไม่เดินซ้ำด้วยนะคะ นักเรียนคิดไหมคะว่าอนาคตเนี่ยเราจะมีเครื่องมืออะไรที่จะทำให้มนุษย์สะดวกสบายมากกว่านี้ อาจจะเป็นหุ่นยนต์โรบอทที่มีความสามารถที่ทันสมัยมากกว่านี้นะคะ เรามีการเปลี่ยนแปลงเพื่อการแก้ปัญหาและตอบสนองความต้องการของมนุษย์เรื่อยๆค่ะ เทคโนโลยีมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะคะ อันนี้ครูขอยกตัวอย่างวิวัฒนาการของแสงสว่าง จากแท่งอำพันของขนสัตว์สู่หลอด แอล อี ดี ในปัจจุบันนะคะ ความต้องการแสงสว่างของมนุษย์ได้เริ่มต้นขึ้นในเวลาเดียวกับที่มนุษย์รู้จักการก่อไฟ ซึ่งพลังงานเกือบทั้งหมดจะสูญเสียไปในรูปแบบของความร้อน การใช้งานแสงสว่างในอดีตจึงมักใช้งานแสงสว่างควบคู่ไปกับพลังงานความร้อนที่ถูกปล่อยออกมาเช่นการปรุงอาหารหรือการให้ความอบอุ่นกับร่างกายนะคะ จนกระทั่งชาวติวตันได้รู้ถึงการมีอยู่ของกระแสไฟฟ้าจากการนำอำพันซึ่งเกิดจากการทับถมของยางไม้มาถูกับขนสัตว์ จากนั้นการศึกษาเกี่ยวกับกระแสไฟฟ้าก็ถูกพัฒนามาเรื่อยๆในหน้าประวัติศาสตร์จนมาถึงการพัฒนาของหลอดไฟโดยมีนักวิทยาศาสตร์หลายท่านนะคะ ยกตัวอย่างเช่น โทมัส อัลวา เอดิสัน ได้จดสิทธิบัตรหลอดไส้คาร์บอน และพัฒนานำหลอดไฟมาใช้ในเชิงพาณิชย์ นับเป็นจุดเปลี่ยนของวิวัฒนาการของแสงสว่างอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งหลอดไฟในยุคนี้จะทำงานในลักษณะการส่งกระแสไฟฟ้าผ่านไปที่ไส้หลอดจนไส้หลอดร้อนขึ้นและปล่อยแสงสว่างออกมา โดยมีการพัฒนาไส้หลอดเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและอายุการใช้งานเรื่อยมาค่ะ ต่อมาได้มีการคิดค้นหลอดนีออนขึ้น โดยนำหลักการเรื่องการเรืองแสงของแก๊สชนิดต่างๆ จนในที่สุดมีการใส่ไอประหลอดลงในหลอดที่มีการเคลือบสารเรืองแสงเอาไว้ เมื่อต่อกับกระแสไฟฟ้าแล้วเนี่ย ไอประหลอดจะปล่อยรังสีที่ตามองไม่เห็นออกมา เมื่อกระทบกับสารเรืองแสงแล้ว ทำให้เกิดเป็นแสงสว่างออกมาได้ค่ะ ปัจจุบันเทคโนโลยี แอล อี ดี ถูกพัฒนามากขึ้น โดยมีลักษณะเป็นอุปกรณ์สารกึ่งตัวนำชนิดหนึ่งที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่าน และปล่อยแสงสว่างออกมาทันที น้ำหนักเบา แสงสว่างที่เกิดขึ้นมาจากการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนภายในสารกึ่งตัวนำนะคะ ซึ่งหลักการนี้ทำให้หลอดไฟ แอล อี ดี ใช้พลังงานน้อย และอายุการใช้งานยาวนานขึ้นค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าจากอดีตถึงปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงของแสงสว่างที่ถูกพัฒนาโดยมนุษย์ เพื่ออำนวยความสะดวกมากขึ้นเรื่อยๆ จนในปัจจุบันก็มีไฟที่มีเซ็นเซอร์ตรวจจับเวลาที่เราเดินผ่านด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูการเปลี่ยนแปลงและผลกระทบของเทคโนโลยี ซึ่งคำว่าผลกระทบก็จะมีทั้งผลกระทบทางด้านบวก และผลกระทบทางด้านลบนะคะ ทีนี้เรามาดูผลกระทบทางด้านบวกก่อนค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ด้านอุตสาหกรรมและการพาณิชยกรรม เพิ่มขีดความสามารถในการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลงทุนน้อย รายได้สูงค่ะ ข้อที่สอง เสริมสร้างความเท่าเทียมกันในสังคม แม้แต่ถิ่นทุรกันดารทำให้มีการกระจายโอกาสการเรียนรู้ มีการใช้ระบบการเรียนการสอนทางไกล มีคลังสื่อการศึกษาที่ทันสมัยมากยิ่งขึ้น ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองได้ตลอดเวลาค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีเว็บไซต์ที่เป็นสื่อการเรียนการสอนมากมายอีกด้วยนะคะ ต่อไปข้อที่สาม ให้ความบันเทิง เช่น การดูหนังฟังเพลง เล่นเกม สามารถดูทีวีออนไลน์ได้ และยังมีความบันเทิงอีกมากมายค่ะ ข้อที่สี่ ทำให้มนุษย์มีเครื่องมือเครื่องใช้ที่ทันสมัย ทันต่อเหตุการณ์ในยุคปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือด้านการแพทย์ ด้านการศึกษา ด้านการสื่อสาร ด้านเศรษฐกิจ ด้านอุตสาหกรรม ด้านเกษตรกรรม และด้านอื่นๆอีกมากมายค่ะ ข้อที่ห้า การสร้างเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีการพัฒนาใช้ระบบสื่อสารโทรคมนาคม เพื่อติดต่อสื่อสารให้สะดวกขึ้น ได้มีการประยุกต์มาใช้เครื่องอำนวยความสะดวกภายในบ้าน เช่น การควบคุมระบบเปิดปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน หรือ สมาร์ทโฮม หรือในยุคที่ทุกๆอย่างเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตนะคะ หรือที่เราเรียกว่า Internet of Things ไอ โอ ที นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่หก สามารถจัดการทรัพยากรธรรมชาติ หลายอย่างนะคะจำเป็นต้องใช้สารสนเทศ เช่น ภาพถ่ายดาวเทียม การพยากรณ์อากาศ การรวบรวมและการเก็บข้อมูลต่างๆ รวมไปถึงการสร้างแบบจำลองด้วยค่ะ ข้อที่เจ็ด มีระบบคมนาคมที่ดีขึ้น สะดวกรวดเร็วและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ข้อแปดค่ะ สามารถใช้หุ่นยนต์ในการทำงานในที่เสี่ยงภัย หรือที่มีสารพิษแทนมนุษย์ได้ค่ะ และข้อที่เก้านะคะ ด้านการป้องกันประเทศ มีการใช้ระบบป้องกันภัย ระบบเฝ้าระวังที่มีคอมพิวเตอร์ควบคุมการทำงาน มีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ เมื่อมีผลกระทบด้านบวกแล้วนะคะ เรามาดูผลกระทบทางด้านลบบ้างดีกว่าค่ะ ข้อที่หนึ่ง มนุษย์ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง เคยชินกับการทำอะไรที่เหมือนเดิม แต่เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ทำให้รับการเปลี่ยนแปลงไม่ได้ จึงเกิดความวิตกกังวลหรือความเครียดนะคะ เราก็จะเห็นในส่วนของผู้สูงอายุนะคะ ที่อาจจะใช้เทคโนโลยีไม่เป็นนะคะ อาจจะไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีการกลัวเทคโนโลยีต่างๆนะคะ ต่อมาอันที่สองนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมของคนในสังคม ทำให้พฤติกรรมที่แสดงออกด้านการแต่งกายและการบริโภคเปลี่ยนแปลงไป การมอมเมาเยาวชนในรูปแบบของเกมอิเล็กทรอนิกส์ส่งผลกระทบต่อการพัฒนาอารมณ์และจิตใจของเยาวชน เรียนจะเห็นว่าบางเกมนะคะที่เราดูแล้วเนี่ย เอ่อ มันส่งผลกระทบต่อตนเองนะคะ มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่เป็นผลลบค่ะ ต่อไปข้อที่สาม ก่อให้เกิดผลด้านศีลธรรม บทบาทเหล่านี้มีแนวโน้มที่สำคัญมากยิ่งขึ้น ด้วยเหตุนี้เยาวชนและคนรุ่นใหม่นะคะ จึงควรเรียนรู้และเข้าใจเกี่ยวกับเทคโนโลยีเพื่อนำเทคโนโลยีเนี่ยมาใช้ในทางที่เกิดประโยชน์ต่อตนเองนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ การมีส่วนร่วมของคนในสังคมลดน้อยลง การใช้เทคโนโลยีเนี่ยทำให้เกิดความสะดวกรวดเร็วในการสื่อสารและการทำงาน แต่ในอีกด้านหนึ่งการมีส่วนร่วมของกิจกรรมทางสังคมเนี่ยก็จะที่มีการพบปะสังสรรค์เนี่ยก็จะน้อยลงนะคะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยต่างจะอยู่ที่บ้านของตัวเอง แล้วก็ เอ่อ ทำกิจกรรมหรือจะพูดคุยเนี่ยก็จะผ่านทางการสื่อสารหรือแอปพลิเคชันออนไลน์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมที่จะไปรวมกันในหมู่มากเนี่ยก็จะมีน้อยลงนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ห้า การละเมิดสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคล โดยการเผยแพร่ข้อมูลหรือรูปภาพต่อสาธารณชน ซึ่งข้อมูลบางอย่างอาจไม่เป็นความจริง หรือยังไม่ได้พิสูจน์ความถูกต้องออกสู่สาธารณชน ก่อให้เกิดความเสียหายต่อบุคคลโดยไม่สามารถป้องกันตนเองได้นะคะ อย่างเช่น เอ่อ เราอาจจะเจอ ในสื่อในโลกของสื่อออนไลน์นะคะ ที่มีการละเมิดสิทธิเสรีภาพของส่วนบุคคล อาจจะเป็นรูปเพื่อนของเรา รูปของเราเองที่ เอ่อ ดูไม่ดีอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้เนี่ยมันก็จะป้องกันได้ยากนะคะ อันนี้ก็เป็นผลลบนะคะ ต่อไปข้อที่หก เกิดช่องว่างทางสังคม การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเกี่ยวข้องกับการลงทุน ผู้ใช้จึงเป็นชนชั้นในอีกระดับหนึ่งของสังคม ในขณะที่ชนชั้นระดับรองลงมามีจำนวนมาก กลับไม่มีโอกาสใช้ แล้วก็ผู้ที่ยากจนนะคะ ก็ไม่มีโอกาสได้รู้จักกับเทคโนโลยีสารสนเทศเลยนะคะ ต่อไปข้อที่เจ็ด ก็จะเกิดอาชญากรรมบนเครือข่าย ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีสารสนเทศก่อให้เกิดปัญหาใหม่ขึ้น เช่น เอ่อ ปัญหาอาชญากรรมนะคะ ยกตัวอย่างก็คืออาชญากรรมในรูปแบบของการขโมยความลับ การขโมยข้อมูลสารสนเทศ การให้บริการสารสนเทศที่มีการหลอกลวง รวมไปถึงการบ่อนทำลายข้อมูลและไวรัสนะคะ นักเรียนอาจจะเคยได้ยินเกี่ยวกับ เอ่อ พวกที่เอาลิงก์มาส่งมาในมือถือของเราบ้างนะคะ แล้วเราก็กดเข้าไปก็มีการขโมยความลับกันได้ นี่ก็ถือว่าเป็นอาชญากรรมบนเครือข่ายเช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปข้อที่แปดนะคะ ก่อให้เกิดปัญหาทางด้านสุขภาพค่ะ จากการจ้องมองคอมพิวเตอร์หรือสมาร์ทโฟนเป็นเวลานานๆ อย่างเช่นตอนนี้ที่นักเรียนเนี่ย เอ่อ อาจจะ อยู่บ้านนะคะ แล้วนักเรียนก็ใช้โทรศัพท์มือถือเยอะนะคะ ก็จะมีผลเสียต่อสายตาของเรานะคะ ทีนี้เราก็อาจจะต้องรู้จักในการที่จะพักผ่อนสายตาของตัวเองนะคะ ไปทำอย่างอื่นบ้าง ไปทำกิจกรรมอย่างอื่นบ้างนะคะ เพื่อที่ให้ร่างกายของเราเนี่ยไม่ไปจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เป็นเทคโนโลยีมากจนเกินไปนะคะ ผลเสียก็มีผลต่อสายตาไม่พอนะคะ ก็จะส่งผลเสียต่อสุขภาพทางด้านอื่นๆด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นผลกระทบทางด้านลบค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนเนื้อหาจบไปแล้วนะคะ คุณครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนลองทบทวนด้วยตนเองนะคะ นักเรียนอาจจะตอบใส่ในกระดาษหรือในสมุดหรือทำตรงไหนก็ได้นะคะอ่ะเรามาดูแบบฝึกหัดกันนะคะ ก็คือให้นักเรียนลองนึกถึงปัญหาที่เกิดขึ้นรอบๆตนเองนะคะ อาจจะเกิดขึ้นที่โรงเรียนหรือที่บ้าน หรือที่ชุมชนที่นักเรียนอยู่อาศัยนะคะ แล้วนักเรียนลองมาตอบแบบฝึกหัดตามหัวข้อดังต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่ง ปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไร ข้อที่สอง จะนำเทคโนโลยีมาแก้ปัญหานี้อย่างไร ข้อที่สาม ให้วิเคราะห์เปรียบเทียบข้อดีข้อเสียของเทคโนโลยีที่จะนำมาใช้ในการแก้ปัญหา และข้อที่สี่ นักเรียนจะเลือกใช้เทคโนโลยีชนิดใดให้เหมาะสมกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะสำหรับคาบเรียนแรกนักเรียนก็เรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีและการเปลี่ยนแปลงรวมไปถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาตอนต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรก็อย่าลืมเข้ามาดูคลิปในสัปดาห์หน้านะคะ แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ